สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยากจะ เริ่มต้นคุยกับพี่น้องในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคริสเตียนของเรานะคะ เชื่อว่า เราเป็นประชากรของพระเจ้า แต่เนื่องจากว่าประชากรของพระเจ้าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะถูกทำลายเพราะขาดความรู้ นะคะ เนื่องจากว่าแน่นอนแหละตัวแจมเองก็เป็นนะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยเราอ่านพระคัมภีร์ไม่รู้เรื่อง เราอ่านพระคัมภีร์ไม่เข้าใจ แม้กระทั่งฟังอาจารย์แทมเทศนาเองเนี่ย มันเข้าไปข้างในแค่แบบ 50% บางทีเรารู้ แต่เราไม่เข้าใจ บางทีเราเข้าใจ แต่เราทำไม่ได้ นะคะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อ18นะคะ ในพระคัมภีร์พูดว่าความคิดของเขาทั้งหลายถูกทำให้มืดมนไป และเขาขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้าเนื่องจาก ความไม่รู้ที่อยู่ในตัว และความแข็งกระด้างที่อยู่ภายในจิตใจ แน่นอนพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงผู้ที่ไม่เชื่อ แต่เมื่อตรวจสอบ ตัวเราจริงๆแล้วอะค่ะ บางทีเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันอะ บางทีเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม ตรงเนี้ยความรู้ในเรื่องของพระคัมภีร์ตอนนี้ความเชื่อความไว้วางใจในบางช่วงบางตอนในบางส่วน ในบางสถานการณ์ที่เราเองถูกกระทบอะมันดูสลัวสลัวมันไม่ได้มืดมนนะแต่มันแบบมันไม่สว่างมันไม่กระจ่างนะคะมันดูเหมือนมีบางอย่างเหลือเกินที่แบบ เราไม่มั่นใจ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องว่าเรายืนอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้าเรารู้ ไม่ใช่เราไม่รู้นะคะว่าพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เรารู้ แต่เราแค่ไม่มั่นใจว่าจริงหรือเปล่า เราแค่มีความแข็งกระด้างในหัวใจเหมือนที่พระคำเอเฟซัสบอกว่าแบบ มันมีความไม่รู้อยู่ในตัวแล้วมันทำให้หัวใจเราแข็งกระด้างที่จะเชื่อว่าพระองค์ทรงทำได้ที่จะมั่นใจว่าเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์แล้วพระองค์ทรงอยู่ข้างเรา นึกออกไหมคะวันนี้จำเลยจะต้องขออนุญาตคุยกับพี่น้องในเรื่องนี้นะคะและในพระธรรม1โครินธ์บทที่1ข้อ30พระธรรมพระคำข้อนี้ช่วยชีวิตแจมมาหลายครั้งนะคะในพระคัมภีร์ของพระเจ้าบอกว่าโดยพระองค์ท่านทั้งหลายจึงอยู่ในพระคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระปัญญาจากพระเจ้าสำหรับเรา ทรงทำให้เราเป็นผู้ชอบธรรมทรงชำระเราให้บริสุทธิ์และทรงเป็นผู้ไถ่บาป นะคะประกอบกันกับพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ5ค่ะว่าแต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญาให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวาง ตรงนี้นะคะพี่น้องจำแน่นอนแหละว่าโอเคฉันอะ ไม่มีความมั่นใจ ฉันอะรู้แต่บางครั้งไม่เข้าใจหรือเข้าใจแต่ทำไม่ได้หรือบางครั้งเข้าใจแต่ไม่ทะลุทะลวง ในบางครั้งเราดึงความเชื่อที่เราคิดว่าเราเชื่อมาใช้ในสถานการณ์นี้ไม่ได้เลยอย่างเช่น ลูกกำลังป่วยแม่กำลังต้องผ่าตัด นะคะอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าสะดุดพี่น้องในคริสตจักรแล้วไม่อยากได้รับคำหนุนใจหรือว่าบิลค่าไฟค่าน้ำมาอีกแล้วทั้งๆที่แบบเงินเดือนเราก็ไม่มีเจ้านายเพิ่งไล่ออกหรือว่าอะไรต่างๆที่มันประเดประดังเข้ามามันทำให้เรารู้สึกว่า พระเจ้าพระองค์อยู่ไหนพระเจ้าพระองค์จะทำการได้ไหม สติปัญญาของเรามันคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะมันมืดไปหมดเลยดังนั้นแล้วพระคำของพระเจ้า จึงเป็นสิ่งที่ดึงสติเราเสมอ พระเยซูผู้เป็นพระปัญญา จากพระเจ้าสำหรับเรา ผู้ที่ทรงสถิตอยู่กับเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะเป็นผู้เตือนท่านเมื่อท่านทูลขอว่าพระเจ้าลูกไม่รู้พระองค์อยู่ไหนพระเจ้าตอนนี้ลูกไม่รู้ลูกจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ยังไงขอพระองค์ มอบสติปัญญาให้แก่ลูกที่ตาของลูกจะถูกเปิดออกที่จะมองเห็นว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ที่จะมองเห็นว่าลูกควรเชื่อพระองค์ไม่ใช่เชื่อเจ้านายลูกควรเชื่อพระองค์ไม่ใช่เชื่อหมอลูกควรเชื่อพระองค์เชื่อพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่เชื่อตัวลูกเอง เอเมน เอเมนนะคะพี่น้องเราที่คุยกันวันนี้เรา จะไม่แน่ใจอะว่าจะกำลังอยากคุยกับพี่น้องเรื่องอะไรแต่ว่าชีวิตภายในของเราที่เราจะต้องมีความเชื่อมีความไว้วางใจในพระเจ้าเราต้องรู้พระวจนะของพระเจ้าเพื่อ ภายในวิญญาณของเราอะค่ะมันจะได้รับการเปลี่ยนแปลงก่อน แน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าท่านถูกก่อร่างสร้างมาเป็นคนที่ เป็น perfectionist ที่ทุกอย่างจะต้องระเบียบทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนท่านถูกสอนมาว่าให้วางแผน5ปีให้วางแผน10ปีทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามเป้าหมายที่ท่านวางไว้มีแผน A แผน B แผน C เพื่อไปถึงเป้าหมายที่ท่านต้องการ และตอนนี้มันไม่เป็นแบบนั้น นึกออกไหมคะท่านก็จะรู้สึกว่า ทำไมล่ะฉันยังเก่งไม่พอฉันยังพยายามไม่มากฉันยังเป็นแบบนั้นคนอื่นเก่งกว่าฉันฉันต้องไปเรียนอะไรเพิ่มฉันต้องทำอะไรเพิ่ม อะไรมากมายเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายตรงนั้นแล้วเราจะรู้สึกว่าเราโอเคเรามีความสุขเรามีคุณค่า แต่จริงๆแล้วพี่น้องบางครั้งอะค่ะ ไม่ใช่บางครั้งอะคือหลักคำสอนของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์อะสอนให้เราวางทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์แม้กระทั่งความเชื่อและความไว้วางใจของเรา แน่นอนว่าเรามีแผน5ปี10ปีมันสำเร็จไม่ได้ด้วยการวางแผน2ไม้2มือและ1สมองของเราโดยปราศจากพระเจ้ามันไม่สามารถเป็นไปได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมันมีตัวลักฆ่าทำลาย จริงไหม มารซาตานเป็นเหมือนสิงโตที่อยู่ หมอบอยู่จ้องจะกัดกินเหยื่อ ใช่ไหมคะ จ้องมองหาเหยื่อที่จะกัดกินได้มันวนเวียนอยู่แบบนั้น และเราเองผู้ที่ไม่มีพระเจ้าก่อนหน้านี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอะไรที่มันดูเหมือนจะดีจะดีจะดีสุดท้ายมันร่วงลงมาหมดเลย ใช่ไหมคะแล้วเราก็คุ้นชิน อยู่กับสถานการณ์แบบนั้นจนทำให้เราเองอะค่ะกว่าจะสร้างความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้าได้มันใช้เวลา แน่นอนว่าเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตรับพระคุณของพระเจ้าในการที่เราจะได้รับการไถ่บาปใช่ไหมคะให้พ้นไปสู่ความรอดมีชื่อจดในแผ่นดินสวรรค์ แต่ เวลาที่เราจะเดินกับพระเจ้าไปในแต่ละวันนะคะ เรายังต้องปรับทัศนคติของเราใหม่เรายังต้องปรับวิญญาณเรายังต้องจูนสายตาเรายังต้องจูนความเชื่อของเราใหม่ว่าฉันควรอยู่ตรงไหนจริงไม่จริง ถ้าไม่งั้นเราก็แน่นอนเรามีพระเยซูอยู่ในหัวใจเราต้อนรับพระเยซูเข้าในวิญญาณแต่เรายังคงใช้สองมือของเราทำงานหนักทำงานหนักทำงานหนักโดยการปราศจากคำอธิษฐาน เรายังคงคิดคิดคิดประมวลประมวลประมวลโดยปราศจากการร้องขอสติปัญญาอย่างพระธรรมยากอบเมื่อสักครู่ที่พูดนะคะพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ5เรายังคงใช้สติปัญญาของโลกในสิ่งที่เราได้เรียนมาไม่ว่าจะเป็นแบบ อะไรนะจักรวาล NLP อะไรก็ไม่รู้ตามแต่หรือแม้กระทั่งคอร์สธุรกิจที่เราเรียนหลักแสนอย่างเงี้ย เราก็ยังคงใช้ mindset ที่อยู่ตรงนี้เรายังคงใช้ประสบการณ์ ที่ คนที่เป็น CEO ประสบความสำเร็จทางธุรกิจสอนเราในคลิป YouTube แต่จริงๆแล้วในทางของพระเจ้ามีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถพาเราออกจากปัญหามีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถอวยพรธุรกิจมีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นมีพระองค์เท่านั้นค่ะที่สามารถคืนสุขภาพดีให้แก่ท่านได้มีเพียงแค่พระองค์เท่านั้นค่ะที่ ประทานสติปัญญาและประทานทางออกให้แก่ท่านมีเพียงแค่พระองค์เท่านั้นที่เป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืด เอเมน นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเมื่อวิญญาณของเราถูกปรับ เมื่อเราเติบโตฝ่ายวิญญาณเราถึงจะมีชัยชนะท่ามกลางสถานการณ์ที่มันแบบวุ่นวายมากขนาดนี้ จะไม่รู้นะคะว่าใครถูกเขย่าแบบไหนณเวลานี้ที่เราคุยกัน ท่านอาจจะกำลัง ท้อแท้หัวใจณเวลานี้ที่เรากำลังคุยกันท่านอาจจะกำลัง เผชิญกับโรคซึมเศร้าที่มันไม่เป็นมานานแล้วแต่มันกลับมาณเวลานี้ที่เราคุยกันท่านอาจจะกำลังเผชิญกับเนื้อหนังร่างกายที่มันขึ้นมาผ่านการทดสอบไม่ว่าพระเจ้าจะให้ท่านเจอบททดสอบอะไรที่มันหนักหนาแล้วท่านก็รู้สึกว่ามันจะผ่านไปยากจังเลยใช่ไหมคะแต่อยากจะให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่า พระเจ้าอยู่ข้างเราพระองค์อยากจะเปลี่ยนแปลงเราตั้งแต่ในวิญญาณพระองค์อยากประทานชัยชนะให้แก่ท่านเพื่อท่านจะได้ชนะจริงๆในโลกใบนี้ในทุกๆมิติพระเจ้าอยากให้ท่านเป็นคริสเตียนที่ครบบริบูรณ์พระเจ้าไม่ได้อยากให้ท่านยืนอยู่ในความเครียดความกังวลการไม่ไว้วางใจพระองค์ไม่ได้อยากให้ท่านต้องพยายามด้วยสองมือของท่านตากตำกิน อะไรนะ กินเหงื่อต่างน้ำ ไม่ใช่แบบนั้น นะคะให้ท่านมั่นใจเถิดว่า ท่านติดสนิทอยู่กับพระเจ้าท่านมั่นใจในพระวจนะของพระเจ้าทูลขอสติปัญญาจากพระองค์เพื่อท่านจะได้เพิ่มความเชื่อ ในวิญญาณของท่าน ท่านรู้ไหมว่าทำไมสติปัญญาของพระเจ้าที่มาจากสวรรค์จึงสำคัญ เพราะพระปัญญาของพระเจ้าฉลาดกว่า คนที่ฉลาดที่สุดในโลกเสียอีก ความฉลาดของมนุษย์เทียบไม่ได้เลยกับความฉลาดของพระเจ้าดังนั้นแล้วเมื่อพระปัญญาของพระเจ้ามายังเราเมื่อเรามี ความฉลาดที่มาจากสวรรค์เราจะเห็นว่าเฮ้ย พระเจ้าประทานหนทาง นี่ไงพระเจ้ากำลังนำเราไป เราจะเห็นทางออก เมื่อพระปัญญาของพระเจ้าลงมาท่านจะรู้ว่าพระคัมภีร์ข้อนี้มันสำหรับฉันนี่นาพันธสัญญานี้เมื่อฉันประกาศออกไปมันจะเป็นจริงท่านจะรอคอยด้วยใจชื่นชมยินดีกินอาหารต่อหน้าศัตรูได้จริงๆถ้าท่านมีพระปัญญาของพระเจ้าท่านจะเป็นเหมือนกษัตริย์ดาวิด ในวันที่กองทัพฟิลิสเตียห้อมล้อมเขาไว้เป็นหมื่นเป็นพัน กองทัพของดาวิดไม่ได้มีคนเยอะค่ะแต่ดาวิดเข้าไปนมัสการพระเจ้าในเต็นท์ และเขาได้พระปัญญาจากพระเจ้ามาพระปัญญาเปิดเผยให้เขารู้ว่า พระเจ้าจะทำ พระเจ้าจะให้ชัยชนะกับเขาพระเจ้าจะเอากองทัพของฟิลิสเตียนั้นอยู่ใต้เท้าเขา แล้ววันรุ่งขึ้นเป็นยังไงไม่ใช่วันรุ่งขึ้นในค่ำคืนนั้นเลยที่กองทัพฟิลิสเตียแตกพ่ายไปเลย โดยองค์พระผู้เป็นเจ้ากษัตริย์ดาวิดทำอะไรคะ นมัสการพระเจ้า ร้องทูลความเจ็บปวดความกังวลความเครียดทั้งสิ้นกับพระองค์หลังจากนั้นพระปัญญาของพระเจ้าเทลงมาฤทธานุภาพของพระเจ้าเทลงมาตาฝ่ายวิญญาณของเขาถูกเปิดวิญญาณของเขาถูกเปิด เขามีความเชื่อเขามีความไว้วางใจเขาเดินออกจากเต็นท์ด้วยความสง่างามและชนะแม้ไม่ต้องรบ เราเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเอเมนไหมพี่น้อง เอเมนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราตั้งใจที่เราจะเติบโตฝ่ายวิญญาณแล้วเราจะมีชัยชนะ เมื่อเรามีชัยชนะเหนือโลกเรามีชัยชนะเหนือเศรษฐกิจเรามีชัยชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เราจะมี เรียกว่าไงคะเราจะสามารถเป็นพระพรแก่คนอื่นได้เราจะมีความชื่นชมยินดีแบบที่คนในโลกไม่มีเราจะมีสันติสุขแบบที่ณตอนนี้คนหลายๆคนต้องการเมื่อเรามีแล้วเราก็สามารถหยิบยื่นให้คนอื่นได้ทำไมเธอดูมีความสุขจังเลยเธอเป็นคริสเตียนใช่เพราะว่าฉันเป็นคริสเตียนไงฉันเลยมีความสุขเธออยากมีความสุขเหมือนกันไหมล่ะ ใช่ไหมคะทำไมดูไม่กังวลเลยอ่ะพระเจ้าจะเลี้ยงดูพระเจ้าจะเลี้ยงดูยังไงหรอที่เธอพูดว่าเดี๋ยวพระเจ้าเลี้ยงดูฉันเองอ่ะยังไงหรอใช่ไหมคะเราก็จะบอกว่าไม่รู้อ่ะแต่พระเจ้าเลี้ยงดูและเมื่อพระเจ้าเลี้ยงดูจริงๆเราทำไงคะเราก็มีโอกาสไปเป็นคำพยานว่านี่ไงเห็นไหมพระเจ้าเลี้ยงดูฉัน เอเมน ก่อนที่เราจะมีความเชื่อแบบนี้ได้ก่อนที่เราจะ เข้าใจว่าเราจะต้องทำอะไรในตอนนี้นะคะแจมเชื่อว่าก่อนที่กษัตริย์ดาวิดจะเข้าไปในเต็นท์เพื่อนมัสการพระเจ้า ความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าก่อนที่ศัตรูจะรอบล้อมเขาอะ มันมีมาก่อนแล้ว ดังนั้นนะคะพี่น้อง แจมอยากหนุนใจว่าความสัมพันธ์กับพระเจ้าสำคัญมาก ก่อนที่เราจะมีความเชื่อ ก่อนที่ผลของความเชื่อจะออก มาให้เราได้ลิ้มรส ในวิญญาณของเราอะท่านก็ต้องมีต้นของความเชื่อ แล้วต้นของความเชื่อคือยังไงก่อน ต้นของความเชื่อคือท่านต้องหยั่งรากลงในความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ ดังนั้นแล้วพี่น้องถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ไม่ค่อยฟังเทศนาถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ไม่ค่อยไปโบสถ์ถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ไม่ได้ฟังไลฟ์หรือหาคำเทศนาใน YouTube ที่มีการเจิมและเต็มล้นด้วยความเชื่อฟัง ท่านรากของท่านจะไม่รู้ว่ามันจะหยั่งลงไปลึกแค่ไหน มันจะเติบโตเร็วแค่ไหนรากแก้วต้องหยั่งลงรากฝอยต้องกระจายออกข้างๆเพื่อไม่ให้ โยกเยกได้ ดังนั้นแล้วนะคะจำเป็นมากๆที่ท่านจะต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ในคำเทศนาหลายๆบทหลายๆตอนอาจารย์หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แชมป์อาจารย์หมิงหรือว่าแบบแม้กระทั่งท่านอาจารย์ประยุทธ์ที่โบสถ์พระสิริแห่งการเก็บเกี่ยวหรือท่านอาจารย์โน้ตนิเวศแห่งพระสิริหรือแม้กระทั่งอาจารย์หมอท่านก็ เทศนาอยู่ตลอดว่ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะติดสนิทกับพระวิญญาณนะฝึกฟังเสียงพระวิญญาณให้แม่นๆนะ สิ่งนี้จำเป็นมากพี่น้องและ จะบอกอีกอย่างหนึ่ง อย่ากลัว การทรงสถิต การทรงสถิตของพระเจ้าสำคัญและจำเป็นมาก การทรงสถิตของพระเจ้า เวลาที่พระสิริของพระเจ้าหนาแน่นในการที่เรานมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจ ในการที่เรานมัสการพระเจ้า อธิษฐานเป็นภาษาพระวิญญาณ แล้วพระเจ้าเทลงมา อย่ากลัวที่ท่านจะหัวเราะ อย่ากลัวที่ท่านจะร้องไห้ อย่ากลัวที่พระเจ้าจะแตะสัมผัสท่าน เพื่อท่านจะมีความเชื่อมากขึ้น เพื่อตาฝ่ายวิญญาณของท่านจะถูกเปิด เพื่อวิญญาณของท่านจะเชื่อมต่อกับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ท่านจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และท่านจะได้รู้ว่าท่านไม่ได้อยู่โลกใบนี้ แต่เพียงลำพัง ท่านไม่ได้ต่อสู้ด้วยสองไม้สองมือของท่าน แต่มีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่อยู่เหนือท่านด้วย ท่านจะรู้ว่าครอบครัวของท่านได้รับการปกป้องอย่างอัศจรรย์ผ่านฤทธิ์อำนาจบนไม้กางเขน ที่พระเยซูคริสต์ หลั่งเลือดและชโลมอยู่เหนือครอบครัวท่าน วิญญาณแห่งความตายมันก็จะผ่านไป เหมือนในพระธรรมอพยพ ที่ชนชาติอิสราเอลต้องเอาเลือดไปทาวงกบประตู ถ้าท่านใกล้ชิดพระเจ้ามากพอ ปัญหาและความยากลำบากในโลกใบนี้จะไม่สามารถเกาะกินหัวใจท่านได้ เอเมน และท่านจะมองเห็นค่ะว่าปัญหาและความยากลำบากที่เข้ามาในชีวิตเราเพื่อทำให้เราแข็งแรง จริงไม่จริง ปัญหาและความยากลำบากในชีวิตที่เข้ามาตอนนี้เพื่อให้เราเห็นความอัศจรรย์ที่พระเจ้าทำผ่านชีวิตเรา ให้เราเห็นพระคุณของพระเจ้าในชีวิตเรา เอเมน นะคะ ดังนั้นแล้วเราไม่ทุกข์ค่ะ เวลาที่มีความยากลำบากเข้ามาเราแบบ เดี๋ยวพระคุณของพระเจ้าก็อยู่บนชีวิตของฉันจะได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าอีกแล้ว ฮาเลลูยา เมื่อปัญหาและความยากลำบากเข้ามาในชีวิตเรา เราแบบ ก็เพื่อเราจะแข็งแรงขอบคุณพระเจ้า เอเมน เป็นบททดสอบที่ทำให้เราสามารถก้าวข้ามขึ้นไปได้สูงมากขึ้น ให้ท่านเอาอุปสรรคของท่านเป็นบันได เหยียบมันขึ้นไปด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแล้วท่านก็จะสูงขึ้น เอเมน เอเมน นะคะ ในพระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อ6ถึงข้อ9นะคะ บอกว่าในสิ่งนี้พวกท่านชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆ นานา ชั่วระยะหนึ่ง ในพระคัมภีร์พูดเองว่าชั่วระยะหนึ่ง เพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่าน อันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำที่แม้ว่าจะเสื่อมสลายไปได้ ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟ จะนำไปสู่การสรรเสริญศักดิ์ศรีและเกียรติในเวลาที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาปรากฏ พระองค์ผู้ที่พวกท่านไม่เคยเห็น แต่พวกท่านยังรักพระองค์อยู่ แม้ว่าขณะนี้พวกท่านไม่เห็นพระองค์ แต่พวกท่านยังเชื่อและชื่นชมยินดี ด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นสุดจะพรรณนา เพราะว่าได้รับความรอดแห่งวิญญาณจิต อันเป็นผลความเชื่อของพวกท่าน บางครั้งนะคะพี่น้อง แน่นอนพระคัมภีร์บอกว่าเราต้องอยู่ในการทดสอบต่างๆนานาชั่วระยะเวลาหนึ่ง แต่ก่อนนะคะแจมจะเป็นคนหนึ่งที่ถามพระเจ้าว่าพระเจ้าทดสอบอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วนะ มีการทดสอบบ่อยจังเลยใช่ไหมคะ ลูกจะต้องแบบ มันจะต้องให้เป็นแบบ เป็นฤดูแห่งความสุข นานๆไม่ได้หรอ มันจะผลัดเปลี่ยนไปตลอดเลย สุขแป๊บนึงก็กลับมาทดสอบอีกแล้ว ทดสอบแป๊บนึงก็สุข ก็แล้วก็แป๊บนึงก็ทดสอบอีกแล้วนะคะ พระเจ้าแจ้งกับแจมแบบนี้ว่าก่อนที่เราจะเจอบททดสอบอะ เราไม่รู้หรอกว่าเราอะมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง เราไม่รู้หรอกว่าแกบในชีวิตเราอะมันมีอะไรบ้าง เราคิดแต่ว่าตัวเองอะดีแล้ว แต่พระเจ้าอยากให้เราเป็นทองคำที่บริสุทธิ์พี่น้อง พระเจ้าเลยส่งบททดสอบต่างๆมา เพื่อให้ตะกอนอะมันขึ้นมา แล้วพระเจ้าจะได้ตักออก เราจะได้เป็นทองคำที่บริสุทธิ์ แจมแบบ โอเค ทำไมฉันถึงต้องเจอบททดสอบบ่อย อ๋อ เพราะฉันกำลังจะเป็นทองคำที่บริสุทธิ์นี่เอง บททดสอบหนึ่งไม่ใช่ว่าเจอครั้งเดียวแล้วผ่าน อย่างของแจมอะเรื่องของการใจร้อนนะคะ ไม่ผ่านง่ายๆ เจอแล้วเจออีก เจอแล้วเจออีก เจอจนกว่าจะผ่าน พอผ่านแล้วก็ต้องผ่านอีก พระเจ้าจะส่งบททดสอบที่ท่านยังไม่ผ่านอะ มาจนกว่าที่ท่านจะผ่าน และพระเจ้าจะส่งบททดสอบเดิมอะมาเพื่อเช็คว่า มันทำอะไรท่านไม่ได้แล้ว ท่านแข็งแรงฝ่ายวิญญาณเติบโตมากพอแล้ว และบททดสอบเดิมนั้นจะผ่านท่านไปผ่านแล้วผ่านเลยค่ะ และบททดสอบใหม่ก็จะเข้ามา เราทดสอบกันไปเรื่อยๆจนกว่าท่านจะบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ขนาดไหน บริสุทธิ์ขนาดถึงความไพบูลย์ของพระคริสต์ ดังนั้นยังต้องเจอเรื่อยๆ จำผ่านบททดสอบเรื่องของความใจร้อนอะ ใช้เวลาเกือบ2ปีนะคะ เดี๋ยวรถขับปาดหน้าอีกแล้ว ดูซิว่าปากเราสบถไหม พอเราเลิกสบถ เดี๋ยวมีคนแบบแซงคิวเราอีกแล้ว ดูซิว่าเราจะมีปฏิกิริยายังไง ถ้าเราไม่พูดสายตาเราโอเคไหม ถ้าสายตาเราโอเคแล้วใจเราเป็นยังไง นึกออกไหมคะ พระเจ้าจะทดสอบจนกว่าเราจะบริสุทธิ์ในเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องๆไป ถ้าท่านมีความอ่อนแอเรื่องการล่วงประเวณี อย่างเช่น โอเค หญิงสาวเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าเบานะคะ คือผู้ชายเขาก็มีเรื่องของแบบ สัดส่วนของผู้หญิงนั่นนู่นนี่เขาก็จะเซนซิทีฟมากกว่าเราใช่ไหม บางครั้งถ้าสมมติว่าแบบเจอคนสวย เจอคนหน้าอกใหญ่ เจอคนสะโพกผายหน่อย เจอคนที่เป็นสเปค บางครั้งมันก็มีการทดสอบการทดลองเข้ามาง่ายกว่าเรา แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าผู้หญิงไม่มี อย่างตอนนี้นะคะ ต่อเดือนที่จำสอนคือสิงหาคม นะคะ 2022 เป็นช่วงที่แจ็คสันหวังดังมากนะคะ เป็นศิลปินระดับโลกที่หน้าตาดีมาก หล่อมาก เราก็มีโอกาสได้เข้าไปดูนะคะใน Instagram บ้างในข่าวบ้างก็เนื่องจากว่าเขาดังจริงๆแล้วเราก็เขาก็หน้าตาดีนะเขาก็หล่อแต่เรามีสามีแล้วเรามีลูกแล้วนะคะเราก็ยังสามารถยับยั้งชั่งใจไว้ทันแล้วก็บอกพระเจ้าคะลูกปฏิเสธตัวเองจากวิญญาณการล่วงประเวณีนะเขาหล่อจริงแต่ลูกไม่สามารถไปแบบ โอ๊ยหล่อจังเลยแล้วเลื่อนดูแบบเพลินๆแล้วแบบโอ๊ยเต้นเก่งจังเลยว้ายถอดเสื้อด้วยอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะอันนี้คือวิญญาณการล่วงประเวณีจู่โจมแล้วนะ นึกออกไหมผู้หญิงอ่ะมันต้องไปให้ถึงขั้นนั้นให้ได้อะค่ะถามว่ากว่าแจมจะมาถึงการรู้เท่าทันและสามารถ ปกป้องตัวเองจากวิญญาณการล่วงประเวณีได้ถามก่อนว่าแบบโอ้โหดาราไทยก็ไม่ใช่ว่าหน้าตาไม่ดีนึกออกไหมนักร้องใหม่เกิดขึ้นตลอดเราก็ต้องผ่านนะ เราก็ต้องผ่านไปเรื่อยๆแล้ว ผู้หญิงบางคนเนี่ย มีการล่อลวงแบบนี้ด้วยคือชอบมองผู้หญิงด้วยกันชอบมองผู้หญิงสวยใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ดาราไทยก็สวย เนาะ เกาหลีขาวยิ่งดาราเกาหลียิ่งสวยเข้าไปใหญ่ใช่ไหมคะ โอ้โหการทดสอบการทดลองที่มาทำตั้งแต่สายตา ในใจ ในความคิด ท่านต้องผ่านแบบ 100% จริงๆพระเจ้าก็จะส่งบททดสอบมาเรื่อยๆแต่บททดสอบมันจะอยู่เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ให้เราชื่นชมยินดีเลยค่ะพี่น้องว่าใกล้จะผ่านแล้วนะคะถ้ามีบททดสอบมีการทดลองเข้ามาเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจะนำเราผ่านไปด้วยความสง่างามและเราก็จะไม่ต้องเจอบททดสอบแบบนี้อีกแล้วเพราะมันไม่สามารถกระทบวิญญาณเราได้แล้วมันไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยหวั่นไหวหรือมีอะไร อีกแล้ว นะคะในพระธรรม1เปโตรบทที่4ข้อที่13นะคะบอกว่าจงชื่นชมยินดีเสมอที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์ เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏพวกท่านก็จะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้น ข้อ14บอกว่าถ้าพวกท่านถูกด่าเพราะพระนามของพระคริสต์พวกท่านก็เป็นสุขเพราะว่าพระวิญญาณแห่งพระสิริคือพระวิญญาณของพระเจ้าที่สถิตกับพวกท่าน เมื่อเราผ่านบททดสอบส่วนตัวเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ก้าวเข้าสู่งานรับใช้ก็เริ่มละที่แบบอยาก รักพระเจ้ามากอยากทำอะไรเพื่อพระองค์ อยากที่จะแบบตอบแทนพระคุณของพระเจ้าเราก็เริ่มออกไปประกาศข่าวประเสริฐเราก็เริ่มออกไปอธิษฐานวางมือแน่นอนว่าเราก็จะถูกด่าเราก็จะถูกต่อต้านตั้งแต่คนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนในชุมชนหรือแม้กระทั่งต่อสู้ในความคิดของตัวเองเลยว่าแบบอย่างฉันเนี่ยนะจะไปวางมืออย่างแกเหรอจะประกาศข่าวประเสริฐได้คือตัวเองนะมีปัญหากับตัวเองนะคะแต่พระเจ้าบอกว่าไงพระเจ้าบอกว่าถ้าเราถูกด่าเพราะพระนามของพระคริสต์ ให้พวกเราเป็นสุข เพราะเราได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระองค์แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าท่านอยู่ในจังหวะที่แบบ มันแบบ นะคะณเวลานี้ให้ท่านชิฟอารมณ์ดีๆว่าเฮ้ยฉันควรเป็นสุขนี่นาเพราะฉันได้เข้าร่วมการทุกข์ยาก ในพระคริสต์แล้วให้ท่านมีความสุขเถอะค่ะเพราะว่าท่านจะได้ผ่านบททดสอบไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเพื่อท่านจะได้เป็นทองคำที่บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์ นะคะ เอเมน เนาะ ก็อยากเป็น กำลังใจให้กับพี่น้องหลายๆคนอยากหนุนใจทุกท่านนะคะว่าให้ท่านเข้าหาพระเจ้าให้ท่านอย่างลากลึกลงในพระคริสต์ให้ท่าน อ่านพระคัมภีร์เยอะๆโดยพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ท่านพึ่งพาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเพื่อที่ท่านจะสามารถผ่านบททดสอบผ่านการทดลองผ่านทุกสิ่งไปได้ด้วยใจที่ชื่นชมยินดีนะคะท่านจะไม่มองว่าการทดสอบการทดลองความยากลำบากนี้มาเพื่อให้ท่านทุกข์ แต่มันมาเพื่อให้ท่านนั้นมีความสุข ที่เราจะสามารถผ่านไปได้ด้วยกันกับพระเจ้าเราจะได้เห็นการอัศจรรย์เราจะได้เห็นการยิ่งใหญ่เราจะ เห็นพระคุณของพระเจ้าผ่านชีวิตเราเราจะได้มีโอกาสแบบเป็นคำพยาน นะคะกับ เป็นคำพยานให้แก่พระเจ้าเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ เนาะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก่อนจะจบนะคะ แน่นอนว่า ในการทรงสถิตของพระเจ้าน่ะสามารถปลดแอกท่านได้ เมื่อท่านมีความเครียดเมื่อท่านมีความกังวล เมื่อท่านรู้สึกว่าฉันสนิทกับพระเจ้าไม่มากพอท่านอยากได้การเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะอย่ากลัวการทรงสถิตแบบที่จำบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะอนุญาตให้พระเจ้าทำงานในชีวิตท่านเถอะค่ะอนุญาตให้ปากของท่านพูดภาษาพระวิญญาณเถอะเพราะพระเจ้าจะใช้ท่านได้มากกว่านี้อีก แค่ท่านเริ่มต้นจากการพูดภาษาแปลกๆเมื่อท่านเริ่มพูดภาษาแปลกๆพระเจ้าสามารถใช้ปากท่านได้พระเจ้าก็สามารถเปลี่ยนความคิดท่านได้เมื่อพระเจ้ามีพื้นที่ในการทำงานอยู่เต็มร่างกายของท่านไม่ว่าพระเจ้าจะสั่งให้ท่านร้องไห้พระเจ้าจะเคลื่อนให้ท่านหัวเราะท่านยอมพระเจ้าทั้งหมดเชื่อไหมว่าชีวิตของท่านจะเปลี่ยนเร็วมากค่ะ ขาดไม่ได้คือการที่ให้ไฟของพระเจ้าชำระเรา พี่น้องเราไม่ได้บริสุทธิ์ตลอดเวลานะ จริงไม่จริงแน่นอนเรามีพระวิญญาณสถิตอยู่กับเรา แต่ว่าพระวิญญาณไม่ได้เต็มล้นอยู่ในเราเสมอเรายังมีเนื้อหนังเรายังมีความคิดเรายังมี ความต้องการส่วนตัวที่เราอยากจะทำและมันอาจจะเป็นประตูบาปที่เปิดไว้ก็ได้ ใช่ไหมคะเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์อ่ะเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยแค่คิดถึงคนนั้นไม่ดีพระเจ้าก็ไม่พอพระทัยนี่นาณตอนนั้นเราไม่รู้แต่ณตอนนี้พอเราอ่านเรารู้ เรายังไงต่อคะ สารภาพบาปกลับใจ เมื่อสารภาพบาปกลับใจแล้วยังไงต่อเราก็ขอไฟของพระเจ้ามาชำระแกบที่อยู่ในชีวิต ที่เราจะแบบ เต็มล้นอยู่ในพระเจ้าตลอดเวลาที่เราจะสารภาพบาปกลับใจเร็วกว่าเดิมที่เราจะเผาเอาวิญญาณของ ความแบบตัดสินผู้อื่นการเย่อหยิ่งเผาวิญญาณแห่งความกลัวเผาวิญญาณแห่งการต่อต้านพระเจ้าลึกๆในใจ เผาการไม่ให้อภัยคำสาปแช่งลากขมขื่นอะไรก็ตามแต่เราจะเผามันออกไปให้หมด อนุญาตให้พระสิริของพระเจ้าอย่างหนาแน่นและเต็มขนาดทำงานอยู่ในชีวิตของเรา นะคะ เมื่อท่านนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ท่านก็เต็มที่ไม่ต้องสนใจคนข้างๆว่าเป็นยังไง เมื่อท่านนมัสการพระเจ้าในไลฟ์ที่บ้านนะคะ ท่านก็เข้าในห้องส่วนตัว แล้วก็เต็มที่กับพระเจ้าให้ได้มากที่สุด และถ้าพระเจ้าจะ อนุญาตประทานพระคุณ ลงมาเหนือชีวิตท่านที่พระเจ้าจะใช้ไฟของพระเจ้า ขับผีร้ายวิญญาณชั่ว ขับลากขมขื่นที่อยู่ในชีวิตท่านออก ให้ท่านยอมจำนนต่อพระเจ้า ขับผีร้ายวิญญาณชั่วออกจากชีวิตของท่าน ขับนิสัยที่ไม่ดีออกจากชีวิตของท่าน ขับความคิดที่มันทำให้ท่านจมอยู่ในวงเวียนแห่งการซึมเศร้า ปวดหัวไมเกรน ขับความเจ็บป่วยออกจากชีวิตของท่านให้หมด นะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ท่านเปลี่ยนแปลงในวิญญาณของท่าน และท่านจะได้ชัยชนะบนโลกใบนี้จริงๆ หลังจากที่ท่านติดสนิทกับพระเจ้า หลังจากที่ท่านอนุญาตให้ไฟของพระเจ้าเผาแกบในชีวิตท่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระปัญญาของพระเจ้าจะสามารถทำงานในชีวิตของท่านได้มากขึ้นนะคะ และทำให้ท่านมีสันติสุขมากขึ้น กังวลน้อยลง ท่านจะเป็นคริสเตียนที่ครบบริบูรณ์แบบที่พระเยซูคริสต์ประสงค์ให้ท่านมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ดังนั้นจริงๆ ขออวยพรพี่น้องไว้ประมาณนี้นะคะ พี่น้องหวังว่าจะเป็นพระพรแก่พี่น้องและหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ชีวิตท่านค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ